ท่านผู้ชมเคยประสบปัญหานี้ไหม ปัญหาที่ว่าเวลาเล่นเกม เครื่องมันแหลกนะครับ วันนี้ผมมีแอปตัวหนึ่งที่จะมาช่วยท่านผู้ชม รอดพ้นจากปัญหานี้นะครับ มันแอปตัวนี้มันจะทำให้ปัญหานี้หายไปนะครับ ขอบอกเลยคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์และเขาไม่ได้จ่ายนะครับ เขาไม่ได้จ่ายเลยนะครับ นี่ผมมาทำเองครับ เพื่อหวังดีนะครับ กับเครื่องของคุณนะครับ ก็แอปที่ผมจะมารีวิวหรือนำเสนอนั้นก็คือ แอปทำความสะอาดเครื่อง หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในแอป NoxCleaner นั่นเอง แอป NoxCleaner นั้น เอาไว้เคลียร์ไฟล์ขยะ อย่างเช่นตอนนี้ แต่ผมเคลียร์ไปแล้ว ผมเคลียร์ไปแล้ว มันก็เลยขึ้นว่าสะอาดแล้ว เร่งความเร็วแรม มีหลายฟังก์ชันมากมายให้คุณทำ เอ๊ะ นี่มัน มันศัตรูแอปนี้นี่หว่า มีกี่ฟังก์ชันเราไปดูกัน ฟังก์ชันแรก หรือฟังก์ชันหลักนั่นก็คือ เคลียร์ไฟล์ขยะ หรือว่าไอ้กลมๆใหญ่ๆที่คุณเห็นตอนนี้ ที่มันเขียนขึ้นว่าเคลียร์นะครับ นั่นคือฟังก์ชันหลักนะครับ <coughs> ก็ช่วงนี้ก็ตีห้านะ เสียงผมก็ไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยดูตีห้าสิบสามแล้วนะครับหืมใครวะ นี่ครับ ดูนะครับ ดูเวลานะครับ ตีห้าสิบสามแล้วนะครับ ก็ฟังก์ชันหลักก็เคลียร์นะครับ ฟังก์ชันที่หนึ่งก็สแกนไวรัส ฟังก์ชันที่สองก็เร่งความเร็วแรม ฟังก์ชันที่สามก็ AppLock นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่สี่ก็ลดความเร็ว เอ้ย ลดความร้อน ลดความเร็วพ่องดิ ลดความร้อน ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ ส่วนฟังก์ชันทั่วไปก็คือฟังก์ชันอะไรหลายๆแหล่นะครับ ผมจะสแกนไวรัสให้ดูนะครับ ผมตัดไปตอนที่มันใกล้สแกนเสร็จ โอเคครับ ไม่พบไวรัสใดๆนะครับ แล้วโฆษณามึงก็ขึ้นเนี่ยนะ โอ้โห โฆษณาขึ้นบ่อยมากเลยนะครับ เพราะถ้าไม่อยากให้มีโฆษณาครับ กรุณาช่วยซื้อ วี ไอ พี ของเขาด้วยนะครับ นี่ครับ วี ไอ พี นะครับ จะไม่มีโฆษณานะครับ แล้วก็ป้องกันสูงนะครับ เนี่ยครับ อย่าลืมไปซื้อนะครับ สนับสนุนเขานะครับ แล้วก็อย่าลืมให้ห้าดาวด้วยสำหรับ ถ้าคุณชอบแอปนี้นะครับ ก็อย่าลืมให้ห้าดาวด้วยนะครับ หลังจากที่ใช้แอปนี้เสร็จแล้ว ผมขอบอกเลยแอปนี้ดีมาก มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวคือ โฆษณามึงเยอะเกินไปนะครับ ก็เนี่ยลดความร้อน ซี พี ยู นะครับ เนี่ยครับสะอาดแล้วนะครับ คือ ผมอะล้างเครื่องทุกวันนะครับ ตอนเวลาตื่นนะครับ พอผมตื่นปุ๊บ ผมก็ล้างเครื่องเลยนะครับ ผม พอผมล้างเครื่องแล้วผมก็นึกออกได้ว่าผมจะรีวิวแอปนี้นะครับ ว่ามันดีขนาดไหนนะครับ แต่ผมลืมไปครับ คือผมล้างเครื่องไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นสะอาดแล้วทุกอันเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยสะอาดแล้วทุกอันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับที่ผมไม่ได้รีวิวฟังก์ชันให้หมดเนาะ ก็ผมก็รีวิวแค่สแกนไวรัสแล้วลดความร้อน ซี พี ยู นะครับ โอเคครับ บ๊ายบายนะครับ จบการโฆษณาเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ